สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่าน มารีวิวมาชมบรรยากาศ ภายในตัวอำเภอโนนนารายณ์กันนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาอำเภอโนนนารายณ์นะครับนี่ครับเห็นป้ายแล้ว อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับ เห็นป้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปรัตนบุรีไปสำโรงทาบได้นะครับ ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ศูนย์ราชการน่าจะเลี้ยวซ้ายลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นอะไรครับเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะครับ โอ้อยู่ตรงนี้นะครับที่ว่าการอำเภอโนนนารายณ์นะครับ ศูนย์ราชการจะออกมาอยู่นอกๆเมืองแบบนี้นะครับ นี่ครับที่ว่าการอำเภอโนนนารายณ์ ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลโนนนารายณ์นะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ก็เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอโนนนารายณ์ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ